มีลาบก้อยครับบัด ซอยจูที่เหลือนะครับ เอา เฮ้ยมาทั้งเอา ใส่ น้ำเขาวะ ด้วยครับปรุงครับไป
เรียนบ่
ฮะ
เป็นตอนนี้ว่าต้องเรียนหรอ
บ่ต้องใส่เลียด
ในโรงเรียน
มันรสชาติบ่ได้
ไม่ใช่
นี่สูตรลาบเหนียวครับให้เบิ่งสูตรลาบเหนียวครับพี่น้อง วันนี้พอปะ ใส่ อันนี้ใส่เกลือครับ ใส่เกลือลงไป บ่ต้องใส่น้ำปลา ครับ โอ้ครัว พริกป่น
อ๋อคุณซอยเดี๋ยวซอยเดี๋ยว
ของแซ่บอีสานครับ ขาประจำครับพี่น้อง เอาดีครับดี นะพี่น้องมาบ้านี้ครับ เอาให้เข้ากันครับให้มันเหนียวเข้ากันครับ อันนี้ตอนแรกเขาจะใส่เครื่องปรุงให้มันเข้ากันก่อนครับพอได้ทีแล้วเขาค่อยจะมาใส่ผักที่หลังครับ เริ่มเหนียวแล้วครับ หั่นผักนะครับ ผัก หอมผักชี นำมาใส่หม้อได้เลยครับ น้ำเป็นน้ำปลา
เดี๋ยวเราต้องขัวกันด้วย
เออ เครื่องหัวครับพริกอันนี้10 บาทอยู่เด้ลองมึง
มัน
ชิมก่อน
มันมาตาย
มันบ่ถึงหอม โอ้ย กินก็ไม่รู้ จะไม่รู้ โอเคครับเรียบร้อย เอาไป เดี๋ยวไปกินข้าวอีกทีนึงครับ
สวัสดีครับ
แห้งๆเนี่ยเสียงดังเนี่ย
สวัสดีนะสวัสดีสวัสดีนะครับ สวัสดีด้วย
<laughs>
เป็นต่อ
วันนี้บอลโรซ่ามาครับ เราจะห่างหายไปโดนแล้ว เอา
ผมเป็นบ้ามานานนะครับผมบ้าต่อไป
<laughs> อันนี้ เอา ใกล้กันไปตัว
โอ้ยบุญทเวศเดี๋ยวมีผเวศครับมื้อนี้วันที่7มือเว้นนะครับ
ครับ
โอ้แต่ทีนี้ วันที่7ได้ครับมื้อ
เดี๋ยวส่งเจ้าที่ไปตรวจเลยโรงงานเหล้าขาวอยู่ เจ้าที่ไปตรวจโรงงานเหล้าขาวเป็นไงไม่ใช่ท่านเยอะ
ไอ้บักซ่าไป
มันเอายังผมมึงก็เป็นที่ที
ใส่ยาบ้า ใส่ยาเสียเสียน ใส่ยาอหย่าง
ไม่ว่าเราขาวบ้านไหนกินเอาไปเป็นแต่เป็น
เสียบครับเสียบ
เป็นไงไปซุมื้อนี้ไป อยู่เจไหน
ผมไม่
ตั้งศรีเสลียดหรือว่าตั้งยโส
ต้องเมียโสมาขอเขา อะไรคุยเสีย ไอ้คุยเสียว่าไงครับ
จอนี่
ไอ้ดอนผมเนี่ยจอนนี่กองเปิด ไอ้คุยเสียไอ้ดอนผมเนี่ย เต่า
เดี๋ยวไอ้รู้ท่าไว้เนี่ยที
จวดพี่น้องจวด
ไอ้บอลโซาเรากับมาครับเดี๋ยวที่มืออื่นมือหยังถ้าจังไว้ดีก็เดี๋ยวเรามาก็ละครับ นะ
สารวัตร
เอาแบบมาแบบอาการนี้ละ เดี๋ยวจะหาแนวว่าสู้กินก่อน เอานี่ เอาซาเรากัน ไอ้จูเนี่ยครับ น้ำกัน้
โอ แซ่บพี่น้องแซ่บ
ว่าก็อยู่ไก่มันมองบ่เห็นไทยหรอกก็ว่าโอ้ยยอแล้ว
ถ้ามองไปอย่างว่า ที่แม่เจอ
เดี๋ยวก้อยหนู
แกนวลตัวเส้น
หนูก้อยหมูไหม
เดือดตาย หมักก็
ผ้าเขาเรียกว่าแปลงเลือดหมูครับ ทำหมู ฟักแล้วก็ไปขัวล้วนๆหน่อยๆแล้วก็มา ตีเลือดใส่น้ำร้อน สดเลือดแล้วบ่โรซ่า เอาผ่ามาเสียดขาวๆผ่าขาวเสียดแดงจะบายหมด <laughs> เอาไปมียังบอกกับพี่น้องไปให้เขาหูก็จักไปเลย
โอ
ดูหน่อย้มา
ยอีผอยแม่ ลงไม่ได้อีผอย
เท่
พอแล้ว โอ้โอ้ นี่ นะฮะ แบบนิ่มๆมันเสียเนี่ย เอาท่านี่ เรียบร้อยครับไปขัวเนื้อครับ ขัวเนื้องัวลาบก้อยแล้วที่ว่าลาบต้องหันนะครับส่วนหนึ่ง ครับ นี่ครับ นี่ครับ กินข้าวกินน้ำน้ำกันครับนะบ้านนี้ มาครับ มาอยู่ไก่เบ้าสาเนี่ยให้เราจิ้มไปไก่เนี่ย นะครับบาท เอามาพี่น้องนั่ง
เดี๋ยวอยู่ดอกว่าไม่ต้องเฝ้าก็ได้
ข้างหลังเอาได้เห็นกันกับบ่โรซ่า
เดี๋ยวโดนโดนตก จานนะ จำมันมือไปได้หมด
เอาเลยกินน้ำกันเนี่ย
ไอ้น้องผีปอบไปเห็นแต่มือไป ผมร่าง
พวกด้านส่วน
อ่ะกินข้าวไปเสียบ กินข้าวเนี่ยว่าละ กินข้าวเยอะไป ไม่กินอีกแล้ว ทำพอยังเดียวไป เดี๋ยวไป ถ้าบ่ไปบ้านแหน้ำเขาก็สิบ่รู้ว่าเขาไปบ่เขาสิไป วัด
มันไปอยู่วัดไปอยู่เลย จับอยู่
บ้านแห
เห็นกิ้วขนาดไหม
อืม
วันขึ้นมาทางบางคุณ ดูแจ็ค
อืม
ไปอยู่หรอ
อืม
เราต้องไปอยู่แล้วเราพวกนี้อยู่ไม่ได้เราทำกันก็ พวกเราไม่ได้แก้นะ
อืม
เพราะ ทีมงานตรงนี้ คือมองไงคือ
คือหอด
มันห่อนเลย ห่อนคือช่วงหลงเรื่องงานลงเดือน
คือชวนเหตุงานหยุดวันอาทิตย์ เรื่องอยู่วันอาทิตย์ เอาล่ะกินข้าวเนี่ย ครับเนี่ย นี่ตับ
เลยครับ
หวาน
ตับหมูอยู่
บ่ตับหวาน เอาโน่นละตับหวานเนี่ย <laughs> บอกกับพี่น้องอย่างเดียวโน่นละไม่ต้องอย่างไหม บ่ต้องเห็นไกล ผมจะอยู่ไหม <laughs> เห็นแต่โรซ่ากับบ่แห้งแล้วมั้ย โอ้
คุยบ้าง
<laughs> หลายคลิปแล้วคลิปวันนี้บ่เห็นนี่
จะมาเจอจานเจาะออดเนี่ย
เขาบอกรุดแล้วเออรุดแล้วโรซ่ารุดแล้วบ่ได้มาหรอกนะ ไม่เขาไอ้ของจนหัวมวน ลาพี่น้องซะ ปิดกล้องแล้ว
สวัสดีครับ
มีหยังก็บอกกันไป
จบสวย มังกรมัดถิ่นหรือชื่อเมืองเจ้าเมือง
<laughs>
นครบาลสีเท่าเจ้าบ้าสีโอ้มันดอกเขามาเป็นชื่อ
นครบาลก็คือ ภาคสี่หรือ
สอนอสอนอ
อ่า
สอนอเข้า
อ่า
ไม่ปริมณฑลนะครับ
สอนอไหนจะสู้ภาคสี่
โอ้ภาคชาติเลย
ภาคสี่ไหนสู้นครบาล นี่เรียกว่าข้างใน
ภาคชาติเลย บักบางเงินอ่ะ
เอาครับ
สวีดัสสวีดัสครับ
สวัสดีครับ ป้าเราจะมาเลยครับเด้อ เดี๋ยววันหน้าเจอกันไหมครับ